นอนเล่นแต่มือถือทั้งวันตาเกือบจะมองอะไรไม่เห็นแล้ว
อืม อยู่ว่างไม่รู้ไม่ทำอะไรอะเนาะ เหมือนเด็กอะแหละ
ก็สวัสดีครับวันนี้ได้มาเยี่ยมเยียน สวนผักกูดของพี่นันอีกครั้งหนึ่งที่อำเภอพนัสนิคมนะครับ เดี๋ยวเนี่ยผมมองก็ไม่เห็น
เห็นไหมเห็นไหม
<laughs> เล่นต้องพักสายตาสัก 3-4 วัน สวนผักกูด by ช่างใหญ่ที่อำเภอพนัสนิคมนะครับเดี๋ยวเราไป เริ่มต้นถ่ายที่หน้าป้ายสวนเนี่ย
อืม
สวยมากครับ ก็เมื่อต้นปีก็เคยมาครั้งหนึ่งแล้ววันนี้ก็มา ผ่านไปก็ตั้งหลายเดือนแล้วเกือบจะสิ้นปีแล้วนะพี่นะ
ใช่
อันนี้นะครับ มันค่อนข้างที่จะใช้ยังไม่ค่อยนี้
หึ
เหมือนมือถือนี่นะครับคือป้ายสวนนะครับ
มีเบอร์โทรติดอยู่ด้วย
มีเบอร์โทรติดอยู่นะครับนี่เบอร์โทรนะครับ นี่ โอ้ยอันนี้91งวดที่แล้ว97 <laughs> แล้ววันนี้เราจะชมพี่นัน เก็บ ผักกูดนะครับเพราะว่าการอธิบายที่มาที่ไปของการทำสวนที่นี้ก็ คลิปที่แล้วก็นู้นเมื่อต้นปีก็เคย ทำไปแล้วนะพี่นะ
ใช่จ้ะ
ในวันนี้มาเก็บ
ไปโซนนู้นนะ นี้ต้องเก็บยอดใหญ่เมื่อวานนี้เก็บตรงนี้ไปแล้ว
พี่
ครับ
ได้ข่าวว่าพี่เป็น
อุ้ยโทษ
อะไรนะชาว คนทำสวนผักกูดแต่ได้ไปอบอะไรอบรมอะไรนะ
อ๋อ
Young Smart
อบรม Young Smart ค่ะ Young Smart ชลบุรีก็คือเกษตรกร
Young Smart นี่มันคืออะไรพี่
ยุคใหม่
เกษตรกรยุคใหม่
ใช่คือเขา เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นหน่วยงานที่แบบว่าทำให้
มาเดินเล่นเนี่ยไม่เยอะ
<laughs> กลัวไม่กล้ามากลัวหนอน
คุณนอน
เออกลัวหนอน
บาสตัวเล็กกว่าเราตั้งเยอะ
เมื่อวานนี้ให้ทำต้นพันธุ์นั่ง แต่มันไม่มีนิดหน่อยเนี่ย อันนี้คือ เก็บง่ายๆ
อ๋อพี่นั่นจะเก็บกี่กิโลเนี่ยวันนี้ทำไมเก็บคนเดียว ได้ไหมเนี่ย
คือจริงแล้วอะวันเนี้ยก็ไม่ได้เก็บสักเท่าไหร่หรอกเพราะว่า
อ๋
รอลูกค้า
อลูกค้าเข้ามากี่โมง
รับใช่จะเก็บยอดให้ลูกค้าที่มารับต้นพันธุ์ ที่สวน
โอ้ อ๋อเก็บเอาไว้เป็น
ใช่
ของฝากประมาณนี้นะ
ใช่
อ๋อลูกค้าเข้ามากี่โมงพี่
มาจากจันทบุรีก็น่าจะประมาณ
อ๋อจากจันทบุรีวันนั้นเขาโทรไปถามผมอยู่
เหรอ
ครับ เขาว่านัดพี่
อืม
วันที่ 7เหรอน่าวันนี้เลย
ใช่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 วันเนี้ยแหละ
เขาบอกว่าเขาต้องการ 20,000 ต้น
อ่าอาจารย์
เขาไปรับที่สวนพี่ทวีปด้วย
อืม
นี่นะครับ นี่ก็เป็น คนส่ง ผักในสวนนะครับ
<laughs>
<laughs>
เป็นทุกอย่างให้แล้ว
ก็วันนี้ก็ไม่ได้มาถ่ายให้ความรู้อะไรให้พี่นันก็คลิปนู้นตั้งนู้นก็ ถ่ายไปแล้วเนาะ
จ้ะ
แต่วันนี้เราก็จะ
คือผักกูดเนี่ย
ดู พี่นันเก็บ
ใช่ลูกค้าเนี่ยมาเราก็อยากจะแนะนำเนาะให้เพราะว่า
ครับ
บางคนเขาแบบอยากปลูกอยากทำอะไรยิ่งในช่วงโควิดที่ผ่านมา มัน โรงงานก็หยุดแล้วก็มือร้านค้า ก็มีปัญหาเยอะไอ้เรื่อง ที่ให้คนไปนั่งกินอะไรเงี้ย
อืม
ก็เจอพิษเศรษฐกิจกันเยอะเขาก็หันมาทางเกษตรกันเยอะนะ
ครับ
มาก็มาที่สวนอยากปลูกอยากทำ
ครับ
เราก็โอเคก็แนะนำไปตามที่เรา ปลูกที่เราทำเนี่ยแหละ
ครับ เอาแล้วพี่ที่ว่าเขา ไอ้นั่นอะ ไอ้แบรนด์เกาหลีอะไร
อ๋อ
พี่ไปพูด เนี่ยนะเก็บไปด้วยพูดไปด้วยเลยพี่
ใช่ คือตอนแรกอ่ะเราอ่ะไม่เคยคิดนะว่าผักกูดอ่ะมันจะเอาไปทำอะไรได้นอกจากที่ว่าขายยอดสดให้ลูกค้ากินอ่ะ
<laughs> ครับ
แล้วพอดีเมื่อวันก่อน มีลูกค้าเข้ามาเขาอยากจะได้ยอดซึ่งประมาณเนี่ยลักษณ
ประมาณไหนพี่
ะที่มันเป็นงอๆอยู่อย่างนี้
อืม
นี่ เขาบอกว่าทางเกาหลีอ่ะ เขานิยมเพราะว่ามันเป็นอาหารที่เป็นอาหารเพื่อสุขภาพอาหารขึ้นโต๊ะถ้าเกิดว่ามี
อ๋อ
เหมือนอย่างมีเทศกาล อะไร เหมือนอย่างถ้าเป็นของคนไทยก็พวกไหว้พวกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
ตรุษจีนศาสตร์จีน
สัตว์จีน
แต่อันเนี้ยเกาหลีก็คือสไตล์แบบนั้นแหละหรือว่า รวมญาติอะไรเงี้ยเขาก็จะมีเมนูผักกูดด้วย มันจะเรียกอะไรสักอย่างเราก็ จำไม่ได้เนาะ
ครับ
เนี่ย เขาจะเอาไปทำแล้วก็ ไปเหมือนแบบอบแห้ง
อบแห้ง
ใช่อบแห้งก่อน ให้มัน ปกติแล้วเรากินมันก็จะแค่เราลวกแล้วก็เป็นสีเขียวๆเนาะแต่คราวนี้พอเขาเอาไปทำอ่ะที่เราเปิดดูจากที่เขา
ครับ
ทางเกาหลีเขาทำเขาจะเป็นลวกแล้ว สีมันก็จะเป็นสีแบบสีน้ำตาล
สีน้ำ
ออกดำก็ไม่เป็นไรนะ
ออกดำ เพราะมันลวก
ลวกแล้วก็เอาไปตาก
กินได้เหมือนเดิม
แดดให้แห้งแล้วก็เอาไปนวดเอาไปทำอะไรสารพัดนะ
ครับ
คนเกาหลีอาหารเขา เวลาเขาทำอาหารอ่ะ เขาจะแบบว่าเพื่อสุขภาพอ่ะ
ครับ
และอีตัวเนี่ยคือมันตอบโจทย์เขาได้เขาก็ ทำเป็นลักษณะ พอถึงเวลาจะเอามากินอีกเขาก็เอาไปแช่น้ำอีก6 ชั่วโมง
โอ้แค่ 6 ชั่วโมงเลยเหรอ
โอ้โหทำ
<laughs> กว่าจะได้กิน
ใช่ เออเราแบบโอ้โห
เขามีความพยายามที่จะกินมากเลย
ใช่ใช่ เราบอกโอ้โหมันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ
เราเห็นแล้วเราก็ทึ่งนะ
ผมน่าจะพิมพ์ภาษาเกาหลีได้เนี่ยทำเนี่ย ทำลงเยอะให้เกาหลีอ่านเนาะ
ใช่เขา พูดเรียกภาษาเรียกให้ดูด้วยนะว่าผักกูดมันชื่ออะไรซึ่งเราอ่ะปกติแล้วอ่ะเราจะไม่เคยเข้าไป search ดูเลยว่าผักกูดเกาหลีอะไรเราไม่เคยนึกถึงไม่มีในหัวสมองเลยอ่ะ
ครับ
แต่พอเขามาพูดปุ๊บเนี่ยโอ้โหกด search เข้าไปโอ้โหมันมาเป็นฉากฉากเลยอ่ะ
ต้องกดว่าอะไรพี่
ซึ่งผักของเราเนี่ยมันก็ ผ่าน GAP ละ
ครับ
คือว่ามันมีมาตรฐานส่งออกได้
จะ go inter แล้วครับแต่ปีนี้เจอภัยแล้งไปหน่อยหนึ่ง
ใช่ เออ เบรกนิดหนึ่ง
พี่นั้น
<laughs>
มันคือประสบการณ์
ใช่ใช่ทำให้เรา
ก่อนจะถึงจุด
การเขาเรียกว่าเกษตรอะ
ความสำเร็จ
น้ำเนี่ยคือเป็น สำคัญเลยนะใช่
ปัจจัยสำคัญเลยใช่ไหมครับ
ลูกค้ามาซื้อต้นพันธุ์ถามว่า พี่เอาไปจะไปปลูก เลยได้ไหมถ้า หรือว่าต้องรอฝน
โอ้ถ้าน้ำพร้อมจัดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่เราบอกว่าไม่ต้องรอฝนเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีฝนแล้วจะทำยังไงเราเลยต้องถามลูกค้าแบบเนี้ย
<laughs> น้ำพร้อมที่พร้อมจัดเลย
ว่าถ้ารอฝนอย่างเดียวอ่ะ
ไม่ไหว
ไม่ต้องปลูกอ่ะ
ไม่ต้องปลูกหรอก
เอาไปก็ไม่รอด
ครับ ก็ถ้าเราไม่รดน้ำแป๊บเดียวมันก็นี่แล้ว
ใช่ ของพวกเนี้ยคือว่าเราอ่ะอยากจะได้ผลผลิตเขาอ่ะเราก็ต้องให้เขากินอ่ะ
ตากล้องอ่ะตากล้องไปนั่งทำอะไรเนี่ย
ไหนอะแอบเลย
<laughs> นั่นนะครับตากล้องประจำสวนเนี่ยอยู่นู้นไหนเนาะ
เจอชีเหม็นแล้วเหรอ
แต่
คือจะบอกว่าที่เนี่ยคือปลอดสาร 100%อินทรีย์
ครับ แต่ยอดก็ออกเยอะนะพี่ แต่มันยอดก็ใหญ่นะมาหน้าฝนเนี่ย
ใช่ คือ
ยอดใหญ่ไหม
ช่วงนี้เราก็ไม่ได้รดน้ำหน้าฝนก็ดีอย่างหนึ่งคือประหยัด
ประหยัดน้ำ
ประหยัดน้ำประหยัดแรง แต่ยังไงคือก็ต้องมีน้ำอ่ะ
เมื่อกี้
แต่ว่าไม่ต้องน้ำเยอะขนาดแช่ไง
เมื่อกี้คุยกับพี่ช่างใหญ่พี่ช่างใหญ่บอกว่าไม่พอขายแล้วพี่ตอนนี้
บางคน อือฮึ ไม่พอไม่พอลูกค้าคือแม่ค้าที่เขาเอาไปขายแล้วอ่ะ
อืม
เขาก็อยากจะได้เพิ่ม
อยากได้เพิ่ม
ใช่ก็อยากจะได้เพิ่ม เหมือนอย่างของเราเองเนี่ยเป็นยางสมาร์ทชลบุรีอ่ะ
ครับ
เวลามีออกบูธอ่ะเขาก็จะมีให้อ่ะบูธเกษตรเนาะ
อืม
คือเกษตรเนี่ยเขาจะให้ เขาเรียกว่าอะไรให้ความสำคัญกับเกษตร
ครับ
คือถ้าไปขายงานของหลวงงานอะไรเงี้ยนะ บูธเนี่ยเขาคือเขาจัดให้เลยแต่ว่า
ครับ
สินค้าของคุณต้องมีคุณภาพมีมาตรฐานรองรับ ซึ่ง GAP เนี่ยคือ มันตอบโจทย์ทุกตัวเลย
ครับ
ไม่ว่าจะขายขึ้นห้างขายส่งนอกหรืออะไรเงี้ย ซึ่งเราก็ให้ความสำคัญกับตรงนี้นะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ
ครับ
ผักกูดอ่ะ มันก็ปลอดสารในตัวมันเองอยู่แล้วล่ะ
ครับ
แต่คือเราแค่อยากได้ใบการันตี นะ
นี่นะครับผักกูด
ก็เก่งแล้วนะเนี่ย
สวนพี่นันสวยนะครับเนี่ย
อย่างเงี้ยคือเรียกมาช่วยงานได้แล้วเนี่ย
ได้ สวนป้าที่อยู่ตรงนั้นนะผมก็ไปช่วยแกบ่อย
เหรอแม่
ช่วยดึงพันธุ์ดึงอะไรให้
อืม อย่างนี้เรียกช่วยงานได้ละ
ก็ผมบอกว่าจะมาตัดหญ้าให้ไง
โอ้ จริงหรือเปล่าเมื่อเพิ่งจะจ้างให้เขามาตัดไปเมื่อวานไม่รู้ว่าจะมาวันนี้
<laughs>
ถ้าทักมาก่อนตั้งแต่เช้านะแบบว่ารวบยอดงานไว้ให้เลยอ่ะ
มาตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้หรอกพี่เพิ่งจะผ่าตัดมา
อ๋อเหรอไปเป็นอะไรมา
ก็ที่ผมบอกว่า
โอ้
เจ็บนั่นแหละ
โอเค
<laughs>
แต่ตอนนี้ก็รักษาสุขภาพเนาะ
ผ่าไส้ติ่ง
แล้วก็